ชมมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่นะคะ20 21นะคะ สิงหาคม 2565เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ลึกลับนะคะมื้อเช้านี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้โทรหาแอดนะคะ ปู่ว่ามนทการ แปลปริศนาได้ไปว่าซั่นค่ะ แอดก็เลยว่าแปลมันก็ได้อยู่แหละปู่แต่ว่ามันได้หลายโตเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า ปู่ชีปะขาวมาย่ำแล้ว ปู่มาย่ำให้แล้วเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เป็นคืนวันพระเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ กลับมาถาฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เขามานะคะ เขามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะแอดขออนุญาตไปจุดธูปก่อนนะคะ เพราะว่า เพิ่นว่ามาเนาะค่ะมาต้องไปจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะคะ
มาตีความฝันซอยกันครับ
ได้ตียาก
กราบนมัสการค่ะปู
ครับกราบนมัสการอีกเทื่อหนึ่งครับปู่
สาธุเจริญพร สาธุสาธุ เป็นไดเนาะ
พากันตีได้ไปติปู
เรียกคนึกขึ้นในใจ ตีได้ไป FC ญาติโยม FC ตีได้ไปหลัง
เพิ่นถามมาอยู่ปู่ว่า92เนี่ยมันบนหรือล่างมาสั่นถามปู่ให้นะเด้อว่าสั่น
เดี๋ยวจะบอกมานี่ละ บนหรือล่าง
ปูว่าบอกเมื่อนี้ล่ะ
จะบอกเดี๋ยวนี้ละ
จักน้อยเนี่ยล่ะเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไว้
เดี๋ยวจะแก้ความฝันให้ฟังก่อน
ครับนิมนต์เลยปู่
อันนั้น ไปหาเพิ่น เมื่อนั้นขึ้น คือจังสีฝันบ่ฝันนี่ล่ะ คนเนี่ยมันออกแสงไหมแสงออกสีอยากออกม่วงม่วงตรงไหนหรอก
ครับ
ลุกขึ้นมาเอ้าผู้ใดล่ะมาไต่เทียน มันออกแสงนะคนอยู่หมองศาลามันอยู่หมองอัน นั่นนี่นะ
พ่นปูนี่บอก
ออกแสงหูว่าท่านเอ้า ผู้ใดล่ะมาอันเอาไฟมาตั้งไว้ นี่ มันคืนดิ <coughs> กวนมือวันศีล พอดีกวนมือวันศีลนะ ที่นั้น หลับเขาบ่หลับเขาเป็น อีหลีให้จังฝันนี่ เบิ่งนึง
เครื่องรับเครื่องตื่นบอกครับปู
เบิ่งนึงคือจังอีหลี ออกมาอยู่หมาหน่อยก็เลี้ยนน้ำก้นอยู่ไหมออกเพราะว่าออกย่างไม่ ยังมาเบิ่งเพราะว่าออกเสียงนะ
อืม
วันมือวันศีล บอกไม่ออกคนเดียว ว่าอ๋อบาดนี้ละเพิ่นให้ถือแท้ๆนอนละวะ บาดนี้เมื่อวันศีลมึกเคลื่อนนะก็เลยไป หาเพิ่น ก็ได้ไปมีผู้หญิง ผู้หนึ่ง กับผู้ชายอีกนะ บาดนี้ ไปบ้านโบราณดิ เป็นโบราณเพิ่นเลยว่า ไปขึ้นไปหาเพิ่นว่าท่าน ขึ้นไปทั้งผู้ว่าเนี่ย ทั้งผู้พุ่นแม่น้ำตกตาตาลงมาเลี้ยวลงมาบาดนี้น้ำตก อยู่ทั้งผู้พุ่นแม่
โอ้มีน้ำตกพร้อมติปู
เออบาดนี้บาดจะลงหาทางลงบ่ได้บาดนี้ ผู้หญิงมันอยู่ทางใต้ ลงมาแม่ลงมาแม่ว่าท่านหาทางลงบ่พอเลย
อืมปัญหาทางลงบ่พอแสดงว่ามันอยู่เทิงแล้วตะสันครับปู่
เนี่ย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเป็นเพิ่นว่าเดี๋ยวจังไปถามเพิ่นว่าท่าน เดี๋ยวจะพาไปว่าท่าน ก็เลยผู้หญิงก็เลย พาไป นี่ย่างไปอีกโค้งเดียวกันเห็นวัดเราแล้วว่าท่าน ก็จะย่างลงไปน้ำตั้งสิล่ะ
ก็จังอยู่ในวัดนี่ล่ะติปู
เออแต่ว่าหันย่างลงไปเพิ่นว่าอีก บัดนี้เฮาก็เลี้ยวไปก็เห็นวัดเราแล้วว่าท่าน ย่างลงไปสุด แต่ว่าเลี้ยวไปจังซี่ก็เห็นวัดเราแล้ว มันก็เป็นหมู่บ้านเนาะ
เป็นหมู่บ้านติปู
เป็นหมู่บ้านบ้านนี้หันผู้ชายผู้หนึ่งเลยยิ้มเปื่อยเปื่อยมาก็นั่งถ่ายอยู่หมองกันตะแคร่ละตะแคร่มองเก่าล่ะ ตะแคร่มองกันผู้ยิ่งบอกกันงวดก่อนหัน
จ้ะ
มานั่งอยู่ตะแคร่ไม้ไผ่ นั่งถ่า บ้านนี้หันผู้ชายนั่นก็เลย ย่างมายิ้มเปื่อยเปื่อยมา เป็นไดคิดออกไปแล้วว่า
บู
เอ้า <laughs> ห่วย ว่าสิมาหานั่นผู้ใหญ่เพิ่น โอ้ยเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นว่าท่าน เพิ่นว่าคิดออกไปว่าท่าน <coughs> เราเลยยิ้มเปื่อยเปื่อยนะ การคิดบ่ออกเนี่ย เดี๋ยววันที่หนึ่งก็คิดออกแล้วว่า
โอ้
โอ้
ผู้ชาย
ถ้าวัน
เราว่า <laughs> ผู้ชายนั่นว่านะ
ถ้า
ฮะ
สิถ้าวันที่หนึ่งมันกัดนั่นกับ
เนี่ย
ปู่
บาดนี้หันเพิ่นพาขึ้นเทิงภูเด้
ถ้าขึ้น
อยู่เทิงภูเด้ อยู่เทิงภู แล้วว่าคิดออกไปแล้วว่า กันคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ออกแล้วว่า
<laughs>
คิดบ่ออกวันที่หนึ่งก็ออก
ว่าวันที่หนึ่งมันออกอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
วันที่หนึ่งก็ออกวันที่หนึ่งก็ออกซุ่มนี่แหละ
เอา
เดี๋ยวฟังก่อน
จักเดียว เพิ่น
ว่าตีให้ปูเว่าไปก่อน
วางสันเด้ บาดนี้ก็เลย โซกันกับเรา กับผู้ชายน่ะ เราก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ แล้วว่าเดี๋ยวกัน เราก็เว้าย้ำอยู่ล่ะเดี๋ยววันที่หนึ่งก็คิดออกแล้วว่า
เอาแต่ความเก่าแหละติปู
เนี่ย กันคิดบ่ออกเดี๋ยวนี้แล้วว่า แล้วก็ยิ้มอยู่หันแล้วเว้าแล้วก็ยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ผู้ชายน่ะ
ครับผม
ผู้ชายที่อยู่น้ำเพิ่นนั่นแหละกับผู้หญิง ผู้หญิงว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปส่งเพิ่นว่าท่าน ไปหาวัดว่าเนี่ยเพิ่นบ่เห็นเราเด้ อยู่ทั้งผู้เห็นไหมน้ำตกตาตาขึ้นอยู่ทั้งผู้เห็นไหมสูงสูงเห็นไหม ก็เลยลงมาหาผู้ชายนี่ล่ะ
บ่เห็นเพิ่นมันออกไป
บ่เห็นเพิ่น
จะมาลงมาได้มาอยู่น้ำผู้ชายที่เห็น ที่เพิ่นถาม
เพิ่นว่านั่นเพิ่นว่าคิดออกไปเพิ่นว่า
ผู้ชายผู้ที่ถามปูน่ะที่ครับที่ลงมาคือเก่า
พอดีนั่งถ่ายอยู่ตะแคร่เพิ่นน่ะนะ
ครับ
นั่งถ่ายอยู่ตะแคร่เพิ่นแล้วก็เลยย่างมาผู้หญิงไปนำมา แล้วก็ย่างมาแล้วยิ้มเปื่อยเปื่อยมาทางเนาะ พอดีมานั่งอยู่หม้องตะแคร่แล้วว่าคิดออกไปแล้วว่า ห่วย
คิดออกไปสิ
คิดอย่างน้อบาดนี่ว่า อยู่ในความฝันนี่
รู้ว่าตีปัญหาได้ไปว่าจัน
ครับ
จักแล้วเพิ่นว่าคิดออกไปแล้วว่า
พี่น้อง FC คิดออกไปน้อเนาะ
เป็นคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้ดอกแล้วว่า แต่ว่าเราย้ำถึงวันที่หนึ่ง
ย้ำวันที่หนึ่งตี
หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เนี่ย
วันที่หนึ่งก็คิดออกดอกตี
FC ตีคิดออกบ่วัน เอา
บ่ออกแล้วค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าสิมีหนึ่ง
แม่ เอาแม่
แต่ว่า
เพราะว่าอย่าลืมเด้
เลขน่าสิมีหนึ่ง
กะลังเก้ากะลัง
9119บ่
กะลังเก้ากะลัง
กะล่างเก่ากะล่าง
พระลงไปอยู่ในหัน
พระลงไปอยู่ในหัน
คนละลั่ง
เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อวันที่หนึ่งก็คิดออกแล้วว่า
วันที่หนึ่งก็คิดออก
ย้ำแต่วันที่หนึ่งหนึ่งมาแล้วนะ
เราจะย้ำอยู่หันละเดี๋ยววันที่หนึ่งก็คิดออกแล้วว่า
แสดงว่าหนึ่งมา
แล้วก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่หัน
แสดงว่าหนึ่ง
เราบ่เว้าหยังเด้
เว้าซ้ำนี่แล้วมิแต่ยิ้มติครับปู
มา
มีแต่ยิ้ม บาดนี้เพิ่นเล่นจกเงินเหรียญนั่นน่ะออกมาสองเหรียญ เงินเหรียญนั่น อันนั้น บาทเท่านั้น
เงินเดือนบาท
สองเหรียญมาว่างไว้ปุ๊บ ว่างไว้แล้ว ก็เลยเลี้ยวไป เห็นเงินเหรียญรูปรัชกาลที่เก้านะ
นั่น
เงินเหรียญนั่น
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสองเหรียญ เพิ่นหงายไว้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านนี่ก็เลยเดี๋ยวก็มา เพิ่นก็เว้าอยู่หั่นล่ะเดี๋ยววันที่หนึ่งก็คิดออกแล้วว่า
โอ้ย่ำหนึ่งดู
เหรียญบาทสองเหรียญ
ยังคิดบ่ออก เนี่ยบาทนี้เลี้ยวไปบัดเหรียญบาทบ่เห็นเราไม่ไผเอาเด้
แต่ว่าเหรียญนี่มีสองเหรียญเป็นเหรียญของล่อเก่านะครับ
แต่ว่าเหรียญบาทบ่เห็น เหรียญบาทมีสองเหรียญ รัชกาลที่เก้า
9291
9291นี่แล้วคือคักเสนอบาน
เพิ่นว่า
เอาพี่น้องคิดออกไป
คิดออกบ่
อ๋อมีผู้ตรี919 914 9591
เพราะว่า
สิเน้นเก้า
แต่ว่าตอนที่ต้องว่านั้น อย่าลืมว่ากะลังเขาก็ตีกะลังว่าเป็นอิหยัง
กันล่าง
กะลัง
กำลังตีว่าซีว่าจันสี่เหลี่ยม
ถ้าภาษาเขาเรียกว่ากล่อง
กล้องมันก็เป็นเก่าครับ
จังว่าพากันเว้ากันกับมนตการอยู่
<laughs> ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่ากล่อง ภาษาอีสานเขาเรียกว่ากะลัง <laughs>
กองกระดาษเนาะถ้าภาษากลางเนาะปูเนาะ
แม่นเก้ากล่อง
เออ เพิ่นว่าหันเพราะว่าไปหาเพิ่นเอาผู้หญิงไปนำเพิ่นมา
กองกระดาษ
เดี๋ยวจะไปเอิ้นบอกเพิ่นมาว่าซั่นเพราะว่าผู้นั้นเพิ่นจึงตีเก่งว่าซั่น ผู้ชายน่ะ เพิ่นเลยย่างมาเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นย่างมาแล้วเพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยมานำทางเนาะ เพิ่นเลยมานั่งเพิ่นว่าคิดออกไปแล้วว่า ห่วย มันก็บ่รู้แนวในความฝันเนาะว่าคิดหยังเนาะบาดนี้ออกบาดนี้ว่า
เพิ่นก็ถามโลดติค่ะปู่
เพิ่นว่าคิดออกไปแล้วว่า บาดนี้ ก็บ่ได้ว่าอันคิดหยังเนาะก็บ่ได้ว่าเราคิดในใจคิดหยังเนาะว่า เพิ่นว่ากันคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้ดอกแล้วว่า
วันที่หนึ่งกับลูก
แสดงว่าย่ำหนึ่งขนาดเนาะย่ำหนึ่ง
เอา เก้ากองเพิ่นก็ ให้มาแล้วอันบ่
ค่ะ
บาดนี้วันที่หนึ่ง
91ยัง 1991
เนี่ยวันที่หนึ่งนี่เพิ่นว่าวันที่หนึ่งเดี๋ยวก็รู้แล้วว่า
เมื่อสิเป็น991ไปจังสิบ่
จากแล้ว
มีคนตีหลายเพราะว่าเหรียญ
เอาตัว
บ่
สองเหรียญแต่ว่าเหรียญสองเหรียญเป็นราชการที่เก้า
แต่ว่าเหรียญมันมีสองเหรียญ
ราชการที่เก้าเด้
มัน 92มันมาอยู่แล้วเด้
92 9เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
แม่น
อ๋อ
เป็นยังว่าทั้งบนทั้งล่างเหรอ
มันสิอาจจะ โอ้มันเทิงบนเทิงล่างล่างก็สิ91
จากแล้ว
ตีเอาแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นไปอยู่ตรงผู้ไปนี่เห็นน้ำตกตาตาลงมาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ตรงผู้ว่าซั่น
น้ำตก หนึ่งอยู่ล่าง
ขึ้นไปหาเพิ่นเลยว่าซั่น
แต่แรงละหนึ่งนี่มาล่างต้องตีเป็น 91
น้ำตกลงเนี่ยนะหนึ่ง
น้ำไหลทั้งผู้
หนึ่งอยู่ล่าง
น้ำตกเหลียวลงไปโว้มันลงไปหาทางลงบ่ได้แล้วแบบนี้
หรือหาทางลงว่าได้บ่
บาดนี้พอดี ตอน ตี 5:30 แม่มื้อเช้า ข้าคุยกันกับเพื่อนๆครับ บ่ได้ทำวัดเลยแม่มันนี่ว่า ไกลขันแล้วก็สิหุเมีย เพิ่นว่านั่น คิดบ่ออกกันบ่ต้องกลับหรอกเพิ่นว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้แล้วว่า
คิดบ่ออกบ่ต้องกลับ โอ้เลขบ่ได้กลับยาก
วันที่หนึ่งก็รู้แล้วว่า เราก็เว้าย้ำอยู่หั่นล่ะ คันคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้
แสดงว่าบ่ได้
บ่ต้องกลับหรอกเราว่า
เลขนี่บ่ต้องกลับเนาะปูเนาะเลข
บ่ต้อง
บาดนี้
นี่บ่
กลับ
พอดี
ได้กลับ
หูเมียขึ้นมา ตี 5:30 ไม่ตี 5:30ไปป้าจนจะไปบินบาตแล้วบาดนี้ตายว่า
คุยเพิ่นเลยค่ะปู
คุยเพื่อนคุยกับเรา เราก็ย้ำอยู่หั่นแล้ว
เหรียญบาทสองเหรียญ <coughs> ว่ามัน291บ่เนาะปู
นั่นก็เป็นไปได้เด้เนาะ291
จากแล้ว
291
491
เรียกมันจะอยู่ประมาณนี้ละ
ว่าเพิ่นผันเอาเหรียญ2 บาทเหรียญสองเหรียญเนี่ยแหล้วมาว่างเนาะค่ะ
มาว่าง
มาว่าง แต่ที่แรกเลี้ยวไปเห็นอยู่ รูปรัชกาลที่เก้า
สองเหรียญที่ค่ะ
เราตอนเรียนเห็นเป็นรูปเล่าหั่นล่ะ เราบ่ได้เอาทั้งก้อยขึ้นดิ
เพิ่นเอาทั้งหัว
เราเอาทั้งหัวว่าง
ทั้งหัวเลย
อืม
บาดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าไปอีกเว้าไป โอ้ยคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ออกคิดออกดอกแล้วว่า บัดเลี้ยวไปหาเงินเหรียญบัดบ่เห็นบาดนี่เอ้า ผู้ใดเพิ่นเอาเหรียญไปใส่เนาะบาดนี่ว่า
เหรียญหายแล้วที่
นี่
แต่มือนิมิตมือแรกก็
ก็ลองเบิ่ง
มีพระสองรูป
คือ ลงคนละกล่องหั่น
ลงคนละกอง
ต้องว่าลงคนละกล่อง บ่แม่นร่วมกันเด้
แย กกองบ่ให้ร่วม
บ่ให้ร่วม
กองละหนึ่งรูป91
เอา
91 92 นี่มา
สิ
แม่น
มันอยู่ที่
ตีได้คือกันบ่
คนตีหลาย
เก้า
FC ตีเบิ่งดู
FC ตีหลายอยู่แต่มือแรก
อยู่ที่ 91 92นี่
แม่น
91 92
แหละ
อย่าลืมว่าพระเป็นคันบ่เจ็ดกับแปดเด้อพระ
เอ้าตีว่า91ขนคิงลูกผู้ใด
แต่มาบัดนี้เพิ่นเป็นหยังคือเอาเหรียญมาย่ำให้เบิ่งอีกว่างสองเหรียญ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาลงกองอันนี้เนาะ
ลงกองกับสอง
ลงกองสองกองคนละกอง
เฮาต้องตีว่าตัวผุนน้ำดีเพราะว่าเพิ่นว่าหันคิดออกไปแล้วว่า
แม่น มันก็ย่ำอยู่ติค่ะ
คันคิดบ่ออกเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้ดอกแล้วว่า
เพิ่นย่านถิ่มหนึ่งเพิ่นย่านถิ่มหนึ่งกับสองที่ได้บวก
เพิ่นย้ำหนึ่งเพิ่นย่านถิ่มหนึ่ง
แมนที่เป็นไปได้
พอมาวันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ออกมานี่เหรียญกับเหรียญสองเหรียญแล้วก็ราชการที่เก้า 91 92ไม่สำเร็จ
แม่น 91 92เอาตีได้แล้วบาดนี้
นั่นเนาะ FC ตีได้ไปเนาะนะ
โอ้อันนี้ฟังจากที่แอดฟัง FC
แต่ว่า
อัน
ตี
เลข
แอด
เป็น
คนึก
มิน
เลขคนึกคิดในใจเด้อ FC ญาติโยม
ก็จังทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องรอปู
ไป ตีได้เลยสามตัวงวดนี้
ก็ต้องรอปูตีให้น้ำมันแล้วปูจังติดออก
นะ เดี๋ยวเลขที่ตี
แต่ ก็อยากฟังปูตีเป็นตัวใดครับปู
ต้องให้ปูเป็นผู้เบาให้ฟังนำ
สิคืองวดวังหันเด้อหลุมสามหลุม
เพราะว่า ปูเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ อย่างละเม็ดบนกับล่างนี่ปูแล้วแปะไว้แล้วนี่ค่ะ
ปูแปลไว้แล้วล่ะแต่ว่าเฮาถ้าฟังเบิ่งว่า
นี
ปูเน้น่ให้แล้ว
เฮาเขียนเฮาเขียน
นั่น
919นั่นเห็นว่า
919
ถือกันกับ FC เพิ่นตีตัวนี้
บ่ต้องกลับแล้วว่ากันตีบ่ออกว่าต้องกลับดอกแล้วว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งก็รู้แล้วว่า
919เขียนเพิ่มเด้อพี่น้อง
819กับ07 07มาจากไหนครับปู07
โอ้ย07กันนั่นเลขนั่นเด้เลขคำนวณนั่นเด้
919 819
คำนวณ
819
ประมาณเลขที่ปูตีความฝัน819 919กับ92มันมาค่ะ
เท่านั้นล่ะ07กันนั่นเลขคำนวณนั่น เอาเลขคำนวณมาใส่น้ำ
919 819
ฝันวันพระเนาะค่ะ
07
ระวังเป็นหกเด้อ เก้า เท่านั้นล่ะ
ระวังเท่านั้น
ระว่างเก่าเป็นหกสิค่ะ
ระวังหก
07
เท่านั้น มีซ้ำนี่ตัดออกไปเลย
นั่นปู่บอกว่าตัดออกไปเลย
แต่ว่ากระดังข้างอีดีเนาะค่ะสำนักใดมากกับ27
ครับมั่นใจได้แล้วบาดนี้ของปู่เฮาเนี่ยแหละครับ
แต่บัดนี้ปู่เพิ่นผันมาย่ำวันที่1ติค่ะมาย่ำ1กับ2
เออเพิ่นว่าย่ำหนึ่ง
เพราะว่าเหรียญ2 เหรียญ
เหรียญมีสองเหรียญเด้
แต่ว่า
เหรียญบาทสองเหรียญ
ค่ะมี FC วาน
แต่ว่าเหรียญบาทใหญ่อยู่เด้เหรียญบาทใหญ่โบราณบ่เด้
โอ้เหรียญรุ่นใหญ่
เออเหรียญ สมัยเก่าเด้บ่แม่นเหรียญบาทรุ่นน้อยๆเฮาถือมือนี่เด้ เหรียญบาทใหญ่พุ่นดิ
ก็ให้ระวัง9กับ6แล้วค่ะปู่ว่า
เออระวังเก้ากับหกเท่านั้น กันลงล่างนี่ เอากันนั้นก็เอา บ่อยากให้กลับแล้ว29 92กันแล้วแต่ผู้ใดสิกลับดอกว่า
ปู่เว้าอีกแล้วเด้อบ่อยากให้กลับ
บ่ต้องกลับ19ก็บ่ต้องกลับ